วันนี้วันนี้จะพูดถึง นวเรือน วิชานี้เอาไปใช้ไม่ค่อยได้แต่ว่ามีเขียนตำแหน่งพลัง ต่างๆจะได้รู้ว่าที่มาเป็นยังไงเพราะว่า ส่วนใหญ่นี่คือเลือกใช้พื้นที่เป็นหลัก มันจะมีอัฐเรือนกับนวเรือนใช่ไหมอ่า แต่จริงๆก็พูดถึงแปดทิศแต่ว่านวเรือนเนี่ยอิงจากดาวทั้งเก้า อ่าซึ่งเขาสรุปเป็นตารางไว้แล้วแต่ว่าวันนี้จะพูดให้ถึงว่า ทำไมคำนวณยังไง อ่า รู้ไว้ใช่ว่าอ่ะเดี๋ยวทวนก่อน ทวนก่อนก่อนที่จะเริ่ม อ่าหมายเลขหนึ่งธาตุน้ำทิศเหนือ หมายเลขสามหมายเลขสี่ธาตุไม้สามตะวันออกสี่ออกใต้อันนี้เร็วแล้วนะเพราะว่าอันนี้ทบทวนนะ ธาตุไฟหมายเลขเก้าทิศใต้ ธาตุดินสองห้าแปดเนาะ ตกใต้กึ่งกลางออกเหนือ แล้วสุดท้ายธาตุโลหะหกกับเจ็ด เลขหกกับเลขเจ็ดนะครับเป็น ตะวันตกเฉียงเหนือกับตะวันตก ภาพถัดไปครับ เปลี่ยนภาพให้หน่อย อ่ะอันนี้ทวนฉันทวนจะเร็วนะธาตุอ่ะมีทั้งหมดห้าธาตุใช่ไหมครับน้ำไม้ไฟดินโลหะ อ่ะแล้ววงจรมีกี่แบบ หนึ่งส่งเสริมอ่ะส่งเสริมคือน้ำ เกิดไม้ไม้ เกิดไฟไฟกลายเป็นดิน ดินก่อเกิดโลหะ และโลหะก็ให้กำเนิดน้ำ อันนี้เรียกว่าเสริม ถัดมาก็คือ ธาตุเดียวกัน ธาตุเดียวกันคือเป็นการกระตุ้น เพิ่ม นะครับถัดมาก็คือธาตุ ธาตุทอน ทอนก็จะย้อนสอนกับเมื่อกี้ นะครับโลหะทอนน้ำ ไม่ใช่น้ำทอนโลหะ ไม้ทอนน้ำ ไฟทอนไม้ ดินทอนไฟ โลหะทอนดิน ธาตุทอนก็คือย้อนกับสอนเมื่อกี้ธาตุทอนนี้ คือ ใช้คำว่าเสื่อมก็ได้นะเดี๋ยวเราพูดอีกทีหนึ่งอ่ะถัดมาคือธาตุที่พิฆาต น้ำดับไฟ ไฟหลอมโลหะ โลหะตัดไม้ ไม้แทรกทำลายดินแย่งสารอาหารในดิน อ่ะและดินก็กบน้ำ อันนี้คือพิฆาต พิฆาตคือธาตุแรกมีอำนาจเหนือกว่าธาตุที่สองน้ำดับไฟน้ำเหนือกว่าไฟถ้าปริมาณที่เท่ากัน แต่ว่า เมื่อน้ำดับไฟถามว่าน้ำเสียหายไหม นะไฟมันก็ระเหยน้ำทิ้งไปบางส่วนถ้ามันปริมาณเท่ากันนะ น้ำชนะจริงแต่ก็เสียหายงั้นก็หมายความว่ามันก็จะไปลูกศรย้อนกลับเช่นกัน นะย้อนกลับมาหน้านี้พอย้อนกลับก็หมายความว่า น้ำทำลายไฟก็จริง แต่ไฟก็อะไรนะ ทำลายน้ำด้วยเช่นกัน แต่เราเรียก น้ำน้ำไปไฟนี่เรียกว่าพิฆาต อ่ะแต่ไฟมาน้ำนี่คือถูกพิฆาต โดยยึดทิศหลักและทิศรอง ถ้าทิศหลักเป็นน้ำ ธาตุที่เข้ามาเยือนเป็นไฟ แปลว่าทิศเนี้ย เรายึดน้ำเป็นหลักใช่ไหมไฟก็คือ ไฟทำอะไรกับน้ำ ไฟถูกน้ำพิฆาตฉะนั้นหมายความว่าน้ำเนี่ย ถูกทอนกำลังโดยไฟแต่ว่าเป็นทอนในการที่เรียกว่าอะไรน้ำพิฆาตไฟ พูดใช้ภาษายากจังวะเอาเป็นเอาเป็นว่าไฟเอ่อธาตุน้ำเนี่ย โดนทำให้เสียหายแต่ ยังมีอำนาจเหนือไฟก็คือเสียหายไม่มาก เดี๋ยวจะเรียงลำดับให้ทีหนึ่งนะครับมันมีพิฆาตและถูกพิฆาตอ่ะหน้าถัดไปหน่อย เห็น spacebar ให้หน่อย <laughs> ตัวมันเล็กจังเลย อ่ะ เริ่มแรกเลยอันดับหนึ่งเลยเห็นไหมครับธาตุอะไรธาตุรองส่งเสริมธาตุหลัก นะเราจะให้คำจำกัดจำกัด ว่าจำกัดข้อความว่าจุติ อ่ะ มันมันไม่ได้ยากตรงวิจารณ์ตรงนี้มันยากตรงอันไหนหลักอันไหนรอง อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันทีนึงอ่ะแต่ถัดมาถ้าธาตุหลักและธาตุรองเป็นธาตุเดียวกัน เป็นรุ่งเรือง อันนี้อันดับสองนะ อันดับหนึ่งคือจุติอันดับสองคือรุ่งเรือง ถัดมา ธาตุรองทอนธาตุหลัก เป็นเสื่อมเสียหายแต่เสียหายไม่มาก ส่วนส่วนใหญ่ใช้อะไรนะ ใช้ในการแก้อัปมงคลนะ จะเลือกเสื่อมเป็นหลัก ถัดมาครับอันดับถัดมาแรงขึ้นอีก เป็น ธาตุหลักพิฆาตธาตุรอง ก็คือเมื่อยกตัวอย่างน้ำครับน้ำกับไฟเมื่อกี้ ถ้าน้ำน้ำเป็นตัวหลักและมีไฟเข้ามาก็จะเป็นตัวเนี้ย ก็คือธาตุหลักพิฆาตธาตุรอง มีอำนาจเหนือธาตุรองก็จะเป็นอะไรครับ เป็นมรณะ จริงๆเฮพูดไปแล้วตั้งแต่ตอนห้าธาตุนะอันนี้มาทวนเพราะว่าต้องเดี๋ยวต่อจากนี้แล้วก็ ถัดมาธาตุรองพิฆาตธาตุหลัก เมื่อกี้ยกตัวอย่างน้ำเป็นธาตุหลักใช่ไหม ธาตุรองพิฆาตธาตุหลักดิน อย่างเงี้ยถ้ามีดินเข้ามาปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นตัวใหม่นะครับก็จะกลายเป็นพิฆาต อ่า แล้วอันสุดท้ายเนี่ยใช้เฉพาะวิชานวเรือน ไอ้ห้าข้อบนน่ะ ใช้ใช้ได้กับทุกวิชา ตำแหน่งหมายเลขห้าเนี่ยเป็นด่านพิฆาตเสมอ ทำไมถึงเรียกว่าด่านพิฆาตเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึง อ่ะทีนี้มาดูหน้านี้อ่ะเริ่มที่ ดูที่ตารางหมายเลขหนึ่งนะครับ เปลี่ยนบ้านหนึ่งให้หน่อย ไม่ไม่ไอ เลขหนึ่งไอ้นั้น ตาราง space bar ให้กันอ่ะ บ้านหนึ่งครับก็คือบ้านที่อิงทิศเหนือคือหลังบ้านอยู่ทิศเหนือ หน้าบ้านอยู่ทิศใต้ใช่ไหมครับแต่ว่า เมื่อเจอวิชานวเรือนเนี่ยวิธีคิดต่างกันครับ ปกติบ้านคันเนี่ยก็คือบ้านอิงทิศเหนือใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าคำนวณแบบนวเรือนเนี่ย บ้านคันนี้คือบ้านที่มีประตูหน้า จะใช้คำว่าไงดีวะไม่ใช่อ่า มันจะคงอิงทิศเหนือเหมือนกันแต่ว่า ประตูหน้าเนี่ยประจันทิศ ทิศใต้ สมมุติว่าเมื่อกี้เรียนดาวเหินแล้วใช่ไหมดาวเหินอิงถนนเป็นหลักใช่ไหมครับ อ่าอิงถนนเป็นหลักแต่ปรากฏว่าตรงถนนเนี่ยไม่มีประตูเข้า ต้องอ้อมมาด้านข้างที่เข้าประตูหลักอยู่ด้านข้าง วัดจากประตูที่เข้าบ้าน คำนวณไม่เหมือนดาวเหินนะวิชาเนี้ย ประตูอยู่ตรงไหนยืนหน้าประตูเล็งเข้าไปตรงๆ ประตูประจันทิศอะไร ประตูจริงเข้าบ้าน ดาวเหินนับจากถนน อันนี้นับจากประตูเข้าอาคาร ซึ่งโดยส่วนใหญ่โดยธรรมชาติถนนกับประตูมันส่วนใหญ่มันจะสอดคล้องกันเนาะแต่นานๆจะเจอทีนะ ยืนที่ประตูเล็งเข้าไปตรงๆเลย ประตูประจันทิศอะไร ถ้าประจันทิศใต้ เป็นบ้านเหนือ ตรงกันข้าม หรืออีกรูปแบบหนึ่งคือ ประตูอยู่ฝั่งไหนของบ้านยืนที่หน้าบ้านมองมองตั้งฉากประตูเข้าไปแล้วยืนเอาเข็มทิศวัด มันได้ทิศอะไรเป็นทิศนั้นครับ อันนี้พูดถึงบ้านเหนือก่อน เมื่อเราคำนวณว่ามันเป็นบ้านเหนือ เราก็จะเขียนหนึ่งไว้ตรงกลางไอ้นี่ดาวบ้านนะ แล้วหลักการเดียวกับดาวเหินเลยครับดาวเหินดาวพอปุ๊บใส่หนึ่งไว้ตรงกลาง ทิศสองจะอยู่ทิศไหนครับ เพิ่งเรียนไปเมื่อกี้ ตะวันตกเฉียงเหนือ ตะวันตกเฉียงเหนือจอจอเล็กบังเลขบังไว้ไม่ได้บังอ่ะเห็นนะ ตะวันตกเฉียงเหนือเป็นสองตะวันตกเป็นสามออกเหนือเป็นสี่ทิศใต้เป็นห้าทิศเหนือเป็นหก ตกใต้เป็นเจ็ดตะวันออกเป็นแปดออกใต้เป็นเก้าแล้วก็กลับมากึ่งกลางใหม่เป็นหนึ่ง นี่คือดาวบ้าน เรียกว่าดาวบ้านนะอย่างเงี้ย อ่าไม่เกี่ยวกับยุคแล้วเป็นดาวบ้านจริงๆสามารถเอาไปวางซ้อนทับกับดาวเหินและคำนวณพลังได้แต่ยังไม่พูดถึงมันสูงไปหน่อย ทีนี้ พอเรามองย้อนกลับเป็นตารางอะก้มหน้ามองไปที่ตารางเห็นดาวหนึ่งไหมครับ ตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นอะไรครับ เป็นพิฆาตใช่ไหม อ่าหนึ่งเป็นธาตุ อ่าสองเป็นธาตุ ย้อนกลับไปหน้าอ้าว ไม่อยู่แล้วย้อนย้อนกลับไปหน้า หนึ่งบ้านหนึ่งเนื่องจากเรียกเป็นบ้านหนึ่งใช่ไหมครับฉะนั้นหนึ่งถือว่าเป็น เป็นเหย้าหรือเป็นธาตุหลัก ทิศตะวันตกเฉียงเหนือมีดาวสองเข้ามาครอบครอง ของบ้านหนึ่ง ฉะนั้นดาวสองถือเป็น ตัวเยือนหรือตัวรอง และสองเป็นธาตุ ดินหนึ่งเป็นธาตุน้ำ ดิน อะไรครับ ดินพิฆาตน้ำพอดินพิฆาตน้ำธาตุรองพิฆาตธาตุหลัก เห็นนะธาตุรองพิฆาตธาตุหลัก เป็นธาตุ อ่าเป็นพิฆาตแล้วก้มมองตารางเป็นพิฆาตไหม อ่าทีนี้หมายเลขสาม ไปหน้าเลขหนึ่งไหมทีนี้ หมายเลขสามอ่าหมายเลขสามกับหนึ่งสามเป็นธาตุ สามเป็นธาตุไม้หนึ่งเป็นธาตุน้ำเหย้าเป็นน้ำเยือนเป็นไม้ หมายความว่าอะไรครับ น้ำถูกทอนด้วยธาตุไม้ ฉะนั้นตำแหน่งนี้เป็น เสื่อมอ่าแล้วมองในตารางที่เป็นเสื่อมไหม เสื่อมตรงกลางไอ้ตรงกลางด้านบนนะครับ สี่ ไม้หนึ่งน้ำ ทอนเป็นการเป็น อย่าก้มมองนะเป็น เสื่อมอ่าแล้วก็ก้มมองที่เป็นเสื่อมไหมออกเหนือเสื่อม อ่ะหมายเลขห้าครับทิศใต้
ขอสักนิดหนึ่ง คือเวลาที่คุณประกรณ์อธิบายนวเรือนเนี่ย เวลาบ้านอะไรเนี่ย ตัวที่เป็นตัวเหย้าหรือตัวอยู่กับที่ก็คือธาตุของบ้านอย่างกรณีเนี้ยตอนนี้เรากำลังพูดถึงบ้านคันบ้านคันก็คือบ้านหมายเลขหนึ่งบ้านหมายเลขหนึ่งเป็นบ้านเป็นธาตุน้ำแปลว่าในทุกช่องมันจะมีน้ำเป็นเหย้าคืออยู่กับที่แล้วดาวเหือนที่เดินดาวตามตารางเนี่ยมันเป็นธาตุอะไรมันมาเยือนมันจะเกิดปฏิกิริยายังไงจะได้ไม่งงเข้าใจไหมครับ คือเวลาเราพูดถึงบ้านหนึ่งให้คุณจินตนาการว่าทุกช่องเนี่ยมีน้ำเป็นเป็นเหย้า นะโอเคเพราะคนก็งง
อ่ะ ทีนี้มาดูเลขห้าครับ บ้านนี้เป็นบ้านเหนือใช่ไหม บ้านทิศเหนือ แสดงว่าทิศใต้เป็นหน้าบ้าน แล้วทิศใต้มีดาวห้าเมื่อกี้บอกว่าด้านห้าห้าเป็นอะไรครับ ไม่ว่าด่านพิฆาต ด่านพิฆาตในในในตารางเขียนพิฆาตเฉยๆใช่ไหมแต่ชื่อเต็มๆจริงๆเรียกว่าด่านพิฆาต อ่ะจดไว้ก่อนนะยังไม่พูดนะเดี๋ยวไปดูบ้านหน้า อ่า หกกับเจ็ดคือเหนือกับตกใต้เป็นธาตุโลหะ บ้านนี้เป็นบ้านเหนือธาตุน้ำ นั้นทิศหกกับเจ็ดเป็นธาตุโลหะโลหะอะไรครับ น้ำบ้านน้ำไม้ตรงไหนอะบ้านหนึ่ง <laughs> บ้านหนึ่งเราดูเลขตรงกลาง บ้านหนึ่งบ้านเหนือทุกบ้านเป็นน้ำอ่าแล้วดาวเยือนหกอยู่ เหนือเจ็ดอยู่ตกใต้ พอหกเจ็ดอยู่ตกใต้หมายถึงว่าโลหะเข้าไปเยือนตกกับตกใต้ แล้วบ้านเป็นน้ำ อ่าโลหะเกิดน้ำแสดงว่าเป็น จุติ อ่าจุติเดี๋ยวตัวอย่างบ้านนี้มีไม่ครบด้วยอ่าเพราะว่าเพราะว่า ธาตุน้ำมีเลขเดียว อ่ะ ต่อมาก็สองกับแปดแปดก็เหมือนกับสองนะตะวันออก ใช่ไหมครับตะวันออกก็เป็นพิฆาตเหมือนกัน ทีนี้สุดท้ายเลขเก้า เลขเก้าเป็นไฟบ้านน้ำไฟกับน้ำเป็นอะไรครับ น้ำพิฆาตไฟ แสดงว่าน้ำเหนือไฟ เป็นอันดับสี่ฉะนั้นก็เป็นมรณะ ย้อนย้อนกลับไปหน้าธาตุใหม่อีกครั้งอ่า ฉะนั้นวิธีการของ การหาตำแหน่ง นวนวนวเรือน ก็คือการ คำนวณพลังพื้นที่ต่างๆในบ้าน โดยอิงจากดาวบ้านเป็นหลัก วิธีเขียนดาวบ้านก็คือบ้านอิงทิศอะไร อ่า เราก็จะรู้ว่ามีหมายเลขอะไรย้อนกลับไปอีกหน้าหนึ่งสองหน้าหน้าแรกเลย อีกอันหนึ่งอ่าบ้านอิงทิศอะไรถ้าบ้านถ้าบ้านอิงทิศเหนือ แสดงว่าเป็นบ้านหนึ่งเอาหนึ่งไว้ตรงกลางแล้วก็เดินแบบวิธีเขียนดาวเหิน อ่าถ้าบ้านสามสี่ บ้านสามหรือบ้านสี่ก็คือตะวันออกกับออกใต้ก็สามสี่ไว้กลาง เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างทั้งหมด อ่ะ เอาไป ไปสองหน้า อ่ะบ้านสอง บ้านสองก็คือบ้าน คุณก็คือบ้านที่มี อ่ะประตูตั้งอยู่ในทิศ ตั้งประจันทิศ <laughs> งงบ้านบ้านอิงตะวันตกเฉียงใต้ประตูประจันตะวันออกเฉียงเหนือ อ่ะบ้านคุณเป็นมีหมายเลขสองหมายเลขสองธาตุ ธาตุดินอ่าสองธาตุดินฉะนั้นเรามาดูว่าดาวต่างๆที่เข้ามากระทบ อ่าเขียนเขียนก่อนนะ ตกไปตกเหนืออันนี้ไม่ต้องพูดซ้ำแล้วเนาะ อ่าฉะนั้นก็มาดูหมายเลขหนึ่งน้ำกับดินเป็นอะไรครับ ดินพิฆาตน้ำแสดงว่า แสดงว่าอะไรครับ <laughs> มรณะ ตายแล้วอันนี้อย่าก้มมองนะจะได้จำได้ง่ายๆอ่ะ น้ำ น้ำกับดิน เป็นมรณะถัดมา หมายเลขสอง หมายเลขแปด ธาตุเดียวกัน ธาตุเดียวกันเป็นรุ่งเรืองหมายเลขแปดอยู่ในที่อะไรครับตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งตัวอย่างบ้านหนึ่งเมื่อกี้ไม่มีรุ่งเรืองใช่ไหมเพราะว่าเลขเลขธาตุน้ำมีอันเดียวคือหมายเลขหนึ่งเปิดว่าเลขธาตุดินมีหมดแต่ว่าพอมายกตัวอย่างเลขนี้หมายเลขห้าธาตุอะไรครับ หมายเลขห้าธาตุดินแต่ว่าเพิ่นว่าหมายเลขห้ากลับกลายเป็นหมายเลขพิเศษ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนจะถูกเรียกว่า ด่านพิฆาต อ่ะแล้ว ก็มองที่ตารางเอาหมายเลขสอง ออกเหนือใช่ไหมเป็นหน้าบ้าน ตรงกลางด้านหน้า เป็นห้า อ่ะกลับไปดู อ่ะหมายเลขหนึ่ง เปิดว่าอันนี้เขียนแบบมาตรฐานไปหน่อยนะไม่ได้เอียงให้ เอาไว้รอบหน้าเดี๋ยวค่อยเอียงให้ ตารางมันจะหมุนอะไรก็ได้อ่ะ หมายหมายเลขหมายเลขหนึ่งให้หน่อยเห็น ย้อนไปหนึ่ง อ่ะ ทิศใต้เป็นหน้าบ้าน ตรงกลางด้านหน้าแล้วบ้านหมายเลขสอง หมายเลขห้าอยู่ตรงกลางด้านหน้า อ่ะไปหมายเลขสาม ไปสามให้หน่อย คอมมันช้าครับ อ่าหมายเลขสามมีห้าตะวันตกหมายหมายเลขสามบ้านตะวันออกใช่ไหมมีตะวันตกไปด้านหน้า จะสังเกตว่าตะวันตกก็มีหมายเลขห้าอยู่ด้านหน้า อันนี้รวมถึงบ้านสี่บ้านหกบ้านเจ็ดบ้านแปดบ้านเก้า หมายเลขห้าจะอยู่ตรงกลางด้านหน้าทุกบ้าน เป็นลักษณะเฉพาะ ฉะนั้นมันถึงเรียกเฉพาะว่าด่านพิฆาตหรือประตูพิฆาต หลักเกณฑ์ก็คือ อ่ะดูบ้านสี่ให้หน่อย ห้าไอ้หกห้าไม่มี ไปเลยไปจนถึงบ้านเก้าเลยหกเจ็ด แปด เก้า ให้ดูเพราะนี่เขียนเองได้อยู่แล้ว นะครับเอาเก้าเอาบ้านบ้านไว้ตรงกลางแล้วก็หัน อันนี้คือที่มาของตำแหน่งของตารางนี้ โดยอาศัยหลักของธาตุทั้งห้า โดยอิงจากธาตุบ้านเป็นธาตุหลัก หรือธาตุเหย้า แล้วก็ ธาตุทั้งแปดทิศที่อยู่ล้อมรอบธาตุหลัก เป็นตัวเยือน จะสังเกตว่าวิชานี้ ตรงกลาง เห็นไหม ตรงกลางไม่มีตำแหน่งพลัง ในตารางนี้เขียนที่เขียนนี่คือชื่อบ้าน เฉียนตุ้ยคุณหลี่ชุนเฉินเคนคัน ชื่อบ้านแปดทั้งแปดหลัง เพราะอะไรเพราะว่าตรงกลางคือตัวหลักหรือตัวเหย้าและทิศทั้งแปดที่มาล้อมรอบตัวหลักคือตัวที่มาเยือนครับ ตำแหน่งพวกนี้ ไม่มีการกระตุ้นหรือแก้อะไรเป็นพิเศษแต่ว่าให้รู้ว่า อ่าอย่างตำแหน่งที่เป็นมงคลจุติกับรุ่งเรือง สามารถใช้เป็นตำแหน่งที่เป็นมงคลได้แต่ว่ามันเป็นตำแหน่งมงคลบ้าน ไม่ใช่ตำแหน่งมงคลประจำตัวซึ่ง สองสามครั้งก่อนสองครั้งก่อนเราพูดถึงเลขฮวงจุ้ยกับทิศมงคลประจำตัวใช่ไหมครับแต่เนี้ยเป็นตำแหน่งของบ้าน ในกรณีที่เราไม่สามารถ ใช้เลขฮวงจุ้ยได้ ข้อจำกัดหลายอย่างอย่างเช่นสำนักงานอย่างเงี้ย เราเลือกไม่ได้ เลือกไม่ได้เยอะ อ่ะตัวเนี้ยเป็นตัวรองที่เลือกใช้แต่สู้เลขฮวงจุ้ยไม่ได้นะทิศมงคลประจำตัวเลขฮวงจุ้ยก็คือด้านล่างของตาราง จุติดีที่สุด เพราะว่าเป็นธาตุที่ส่งเสริมทำให้ไม่ว่าจะทำอะไรก็คือ ถือกำเนิดอะจุติเกิดใหม่ตลอดเวลามีธาตุส่งเสริมได้ดีเสมอ รองลงมาก็คือธาตุอะไรครับ อ่ารุ่งเรืองเป็นธาตุตัวเอง อ่าก็คือใช้ธาตุนั้นไม่หมด ก็จะมีเข้ามาเสริมเรื่อยๆอ่าถัดมาให้พยายามหลีกเลี่ยงก็คือเสื่อม เสื่อมไม่ได้ทำให้เดือดร้อนเร็วแต่จะค่อยๆ คล้ายๆคำว่าเสื่อมอ่ะค่อยๆถดถอยลงเรื่อยๆ ถัดมามรณะ ชื่อน่ากลัวกว่าพิฆาตอีกนะแต่ครับไม่ใช่อันดับสุดท้าย มรณะนะครับมรณะนี้ก็คือทำให้เกิดความเสียหาย ค่อนข้าง ค่อนข้างรวดเร็ว สุดท้ายก็คือพิฆาต ครับ มีอะไรไหมแล้วก็หมายเลขห้า รู้อยู่แล้ว ใช่ไหมหมายเลขห้าเป็นหมายเลขที่เป็นอมงคลที่สุด แต่ไม่แต่สำหรับวิชานี้ไม่เสมอไปครับอยู่ที่องค์ประกอบที่ดาวเหิน เวลาเราใช้วิชานี้ นะ เมื่อได้เลขคู่ดาวเหิน ถ้าไปเรียนคอร์สที่บ้านภูเขาใช่ไหมคอร์สเห็นบอกว่าจะจัดอีกรอบ ไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะสอนคู่ดาวทั้งหมดอ่ะ ถ้าคู่ดาวเป็นมงคล จับกับตำแหน่งมงคล นะไม่ว่าจะเป็นมงคล มงคลบ้านนะในนวเรือนเนี่ยแล้วก็มงคลคนในเลขฮวงจุ้ย เป็นตำแหน่งแรกที่ต้องเลือกใช้ให้ได้ อันนี้พูดถึงพื้นฐานนะ ไปไปสามให้หน่อยไปไปสามอ่ะ อ่ะมาดูสามครับสามสามเป็นธาตุอะไรครับถือเป็นการฝึกแล้วธาตุไม้หนึ่งเป็นธาตุน้ำหนึ่งอยู่ไหนครับ หนึ่งอยู่ตะวันออก อ่ะน้ำกับไม้เป็นอะไร ไม้เป็นหลักอ่ะน้ำน้ำมาทำอะไรกับไม้ครับ ส่งเสริมกำเนิดไม้ฉะนั้น หมายเลขหนึ่งเป็น จุติอ่ะก็มองซิทิศเหนือที่ไหนหมายเลขหนึ่งอยู่ตะวันออกตะวันออกเป็นจุติไหมเป็นจุติถูกต้องครับ อ่าสองเป็นธาตุดิน สองอยู่เท่าไหร่ครับอยู่ออกใต้ สามเป็นธาตุไม้ ไม้พิฆาตทำลายดิน อ่า แสดงว่าเป็นอะไรครับ ไม้เหนือดินแต่ว่าดินกับไม้ขัดแย้งกันก็เลยกลายเป็นมรณะ พอไหมยกตัวอย่างแค่นี้พอแล้วเนาะเข้าใจแล้วไหมหลักพื้นฐาน หนึ่ง ทบทวนนะหนึ่ง ดูว่าบ้านนั้นเป็นบ้านอะไร โดยอิงจากทิศตั้งประตู ยืนที่หน้าประตู เล็งเข้าไปตรงๆให้ตั้งฉากกับตัวอาคาร ก็จะรู้ว่าบ้านเป็นอะไร เมื่อรู้ว่าเป็นบ้านอะไรเหนือใต้ออกตกเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเลขประจำบ้านเป็นเลขอะไร ถ้าบ้านทิศเหนืออิงทิศเหนือก็เป็นบ้านหนึ่ง ให้เอาเลขบ้านที่ได้มาไว้ตรงกลาง แล้ว เดินดาวแบบดาวเหิน กลางไปตกเหนือตกเหนือไปตกตกไปออกเหนือออกเหนือไปใต้ใต้ไปเหนือเหนือไปตกใต้ตกใต้ไปตะวันออกตะวันออกไปออกใต้แล้วก็กลับมาจุดกึ่งกลางใหม่ นะหลังจากนั้นใช้เลขตรงกลางเป็นธาตุหลัก แล้วมองว่าเลขรอบๆเป็นธาตุที่ส่งผลอะไรกับธาตุหลัก แล้วก็มองย้อนกลับไปที่ ตารางเมื่อกี้จุติเสื่อม อันนี้ไม่ต้องเป็นต้องจับถึงขนาดจำได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราเปิดตารางเอา เปิดตารางเอาแต่ให้รู้ว่านี่คือที่มาว่าเขาคำนวณยังไงจึงเกิดเป็นพลังอย่างที่บอก ไม่ใช่ไม่มีที่มาไม่ใช่แบบท่องจำมาแต่ว่าเขามีหลักเกณฑ์ของการใช้ธาตุทั้งห้า อันนี้เป็นหนึ่งในวิชาที่เอาธาตุทั้งห้ามาขยายและคำนวณเป็นตำแหน่งความเป็นมงคลหรืออัปมงคลต่างๆ ไม่ใช่ไม่สำคัญนะแต่ว่า วิธีแก้ไขไม่ค่อยมีนะครับ ถ้ามีวิธีแก้ไขก็จะเป็นตำแหน่งพิเศษ เอาไปทำเองนะ ไอ้ตารางเนี้ยเอาไปประยุกต์ทำเองให้ถูกถูกใจเราได้ครับเพราะบางคนเขาไปย่อหรือแค่นี้ก็มีไปเขียนเพิ่มก็ได้เพราะอันนี้สรุปย่อมาให้เฉยๆส่วนเนื้อหาเพิ่มเติมขยายความก็จะมาอธิบายตอนช่วงทบทวนเป็นหลัก ขยายความให้อันนี้คืออันนี้อันนี้คือให้เอาไปใช้ได้ง่ายสะดวก แต่ถ้าจะเรียนรู้ มันก็ต้องทำเพิ่มด้วยตัวเองครับเพราะว่าถ้าเขียนเยอะ ดูสิขนาดแค่นี้ตัวหนังสือยังเล็กแทบจะมองไม่เห็นเลยเนาะ นี่ยังเขียนไม่หมดด้วยนะเนี่ย เขียนเขียนไม่หมดเพราะว่าเนื้อหามันเยอะเกินไปก็เลยสรุปให้ย่อๆแค่นั้นเอง